เข้าเหลี่ยมเดิม อาวุธหลังคือเต็ดครับ โอ้โห การแข็ง หน้าอิสระ โอ้โห โอ้โห เอาวะ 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 โอ้โห เต็ดเยอะ เต็ดเยอะ โอ้โห มาชมลีลานะครับ Mighty-X หัวเดียวครับ เด็ดปีกวางคาน LN นะครับ
การกดมา
เครื่องยนต์เป็น 2KD นะครับ 2KD ของไทเกอร์นะครับ อาวุธคือ Limited Slip ที่เฟืองท้ายครับ
ไม่ได้คุยโว นะจากพอโท พวกเราไอ้หนุ่ม offroad ด้วยหนทางโหดกีฬาโปรดปราน ตะลุยขึ้นเขาลงห้วยหนทางสุดหัวตัวเล็กลงมา มาลอง เป็นที่ที่สี่เชิญเข้ามาดู ภาคเหนือเขาทำสุดโก อย่าเอาแต่โม
นี่ครับ คานแข็งของเราคันเดียวครับ อาวุธไม่มีครับ แต่มานิ่มมานุ่มเลย ด่านหนึ่งผ่านเดี๋ยวดูด่านสอง อาจารย์นี่นี่นี่อันนี้โอ้โห ให้ตัวเด้งเด้งเด้งยุบเด้งยุบ โอ้โห อะไรเนี่ย
ฝุ่นตลบสายฝนพรางครูเอาดูสิดูสาดกันน้ำกระจาย อารมณ์ที่มีประชัน มาร่วมแข่งขันไปสู่จุดหมาย โอเพนเอบีมากมาย แข่งเรือร้ายทั้งมือใหม่ปีกนก มาเร็วอย่ามัวชักช้า พวกเราเชิญมา offroad มาโย
เกือบมาของจริงเลยเนี่ย นึกว่าทางมันไม่ชัน
มาหลอกตาในคลิป ต้องมาเอง นี่มาแล้วครับ อาวุธหลังคือเต็ดครับ โอ้โห คานแข็ง หน้าอิสระ โอ้โห โอ้โห เอาวะ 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 โอ้โห เต็ดเยอะ เต็ดเยอะ โอ้โห นี่แหละครับ ทางคานของเขาอาชา คานกูหมดแล้วเว้ยต้องถอยถอยถอย ถอยถอยถอย โอ้ยมันอย่างนี้นี่เองนะ <laughs> ไปเลย3 เมตร3 เมตรออกซ้าย ไป นี่คานไม่ต้องวิน <laughs> โอ้โหคานมาถึงตรงนี้แล้ว ปีกนกวินไป2แล้วครับ คานแค่เต็ดหลัง ก็มาได้แล้ว ไปแล้วครับนี่ อัดครับเต็ดครับเต็ดมาปั๊บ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 ไม่พอแล้วครับมาเอาแล้วครับ ไม่บอกดีกว่าหลอกให้กระเด้าไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวเขาก็ได้เขาเองมาดูดิ วินไม่มีด้วย หมดเต็ดหมดเต็ดหมดเต็ดหมดล้อซ้ายตาย สายตาย สายตายสายตาย โอ้โห อัดแล้วอัดแล้วอัดแล้วปาก ปากนี่โอ้โห ทิมแล้วครับ หินบ่หินบ่หินโอ้โหบ่หินเอาแล้วครับ ขึ้นขวาแล้วครับ มัน ไปแล้ววะปั๊บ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  เข้าเหลี่ยมเดิม คนบอกก็บอกไปตรงนู้นเอาปีนนู่นปีนนี่กูอยู่ในรถแล้วกูไม่เห็นจะปีนได้สักที มันก็พากไปมันๆนะครับอย่าเพิ่งหมั่นไส้นะครับ ขออีกทีวะหน้าแหนบนะครับ หน้าแหนบหลังแหนบนะครับ รุ่นนี้สปริงแมวจำนำหมดแล้วครับ นะครับ แหนบไม่มีครับ ขวาแล้วก็ปาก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 กูลุ้นขี้แตกแล้ว โอ้โห ลืมหายใจเลยกู
นี่ยาวมานี่เลย
เอาแล้ววะ คนขับเริ่มหน้ามืดแล้ววะ ขอเหล้าขาวสักกงนะ ถ้าเหล้าขาวสักกงแล้วหลุมกูจะหายเลย มาแล้วครับ
ยาวมาเลยมาลิซ้อนยาวมาอีกยาวมาอีก
เห็น ยาวมา มาแล้วครับอ๋อคันนี้เขาชื่อมาริซ้อนเหรอโอ้ ตั้งชื่อซะน่ารักจ้ะ เอาละเป็นการขวิดครั้งที่เท่าไหร่ โอ้จะปีนเหรอเนี่ย ปีนแล้วเอียงเยอะนะ
หลังเบานะพ่อ ถ้าคันนี้น่าจะมี
โอ้โห ไม่รอดทางนี้ก็ไม่รอด วินก็ไม่มี มีกองกำลังมาไหม กองกำลังมาก็เข็นอย่างเดียว เอาไว้ เห็นไหมเต็ดมันข้างนี้มันไม่หมุน นะครับ เฮ้ย
ใช่เดียเพราะว่ามันไปออกขวาหมดไง
นี่ นิ่งดีครับนิ่งสนิทเลยครับเพราะขวามันขึ้นสูงเลยครับ มาครับน้องมะลิครับมะลิซ้อน
ซ้อนยาวมาเลยมาซ้อน
น้องมะลิซ้อนวินครับวินไม่มีครับต้องใช้วิธีการต่อลอกทดครับ
มันนิ่งไงด้านนี้นิ่งหมดเลยอ่ะ ข้างนี้นิ่งเลยอ่ะ แต่ไม่พอแล้ว
โอ้ยติดกระป๋องกระป๋อง อีกกระบอก อีกทีนึง เดี๋ยวเราแป๊บ
ไม่เดี๋ยวออก
ถอย ถอยก่อนไม่ออกก่อน
ไม่ออกก่อนอ่ะ
ถอยนิดนึง แล้วออกขวาหน่อยนึง ต้องออกขวาหน่อย ไม้มันติดข้างหลังเห็นไหม ข้างหน้าก็มีไม่ได้ข้างหน้าก็ต่ออีก ถอยอีกถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อน
เอาไม้ยกขึ้นมาหน่อย เอาไม้ขึ้นมาก่อน
ถอย แล้วตอนนี้ออกข้างรถเยอะๆ ถอยอีก ถอยอีก ถอยอีกถอยอีกถอยอีก ถอยอีก อ๋อ นี่ทางนี้โอเค นี่นะ แถวเนี้ยได้แล้ว ขึ้นบนขึ้นบน ขึ้นเนี่ย
สนับสนุนโดย VIP 4x4 Accessory ศูนย์แต่งรถยนต์ offroad ของจังหวัดเชียงใหม่ที่ครบวงจร 089 632 2299